เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง กรรมและหนทางแก้กรรม หลายท่านคงสงสัยว่า ผลกรรมที่เรากำลังรับอยู่ในตอนนี้นั้น มันเกิดมาจากสาเหตุอันใด ค่ะ เราทุกคนเกิดมาย่อมมีกรรมติดตัวมาด้วย กรรมส่งผลให้เราท่านทั้งหลาย เกิดมาในครอบครัวและชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าใครกระทำกรรมดีหรือกรรมเลวไว้มากน้อย จะกระทำแต่กรรมดีทดแทนเพื่อบรรเทากรรมให้ทุเลาเบาบางลงบ้าง แต่นั่นก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะหากไม่อยากให้เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราอีก ก็ควรปฏิบัติแต่ความดี ละเว้นความชั่ว เราก็สามารถหลีกพ้นกรรมชั่วเหล่านั้นไปได้ กรรมเสียเงินตลอด เกิดจากกรรมที่เคยเอาเงินของเขามาในอดีตชาติแล้วไม่คืน โกงคนในชาติปัจจุบัน ปล่อยเงินกู้โดยคิดดอกเบี้ยเกินราคา ยุยงให้คนเสียเงิน โดยรู้ว่าผิดก็ให้ทำ ผลกรรม ทำให้มีเรื่องต้องใช้จ่ายอยู่เสมอ หาเงินได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดทั้งนั้น วิธีแก้กรรม ตักบาตรให้เจ้ากรรมนายเวร สวดมนต์ทุกวัน พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน หากคนที่เราล่วงเกินยังมีชีวิตอยู่ ก็หาเงินไปคืนเขา และขออโหสิกรรมเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ทำกุศลกับผู้มีพระคุณ และช่วยคนเวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยาก อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกวันให้ผู้ที่เคยล่วงเกินกันมาตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันชาติให้ได้รับกุศลผลบุญ กรรมต้องสะเดาะเคราะห์ เกิดจากกรรม เมื่อตนเองเข้าเสวยอายุที่ไม่ดี ชอบทำร้ายคนต่ำกว่า ให้ทุกข์ทรมาน หรือป่วยหนัก ผลกรรม ทำให้เกิดอุบัติเหตุ การเงินสะดุด เจ็บป่วยบ่อย วิธีแก้กรรม ตักบาตรให้ครบตามปีที่เข้าเสวยอายุ กินเจ7 วัน อุทิศให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยล่วงเกินไว้ตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันชาติ ไหว้พระให้ครบ7 วัน ปล่อยสัตว์ลงน้ำตามกำลังวันเกิดของตนเองจนครบ1 ปี เคราะห์ร้ายจะกลายเป็นดี ขอพรพระที่ตนนับถือ ไปขอพรท่านให้พ้นเคราะห์พ้นโศก จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น กรรมร้างคู่ เป็นกรรมที่เกิดจากเคยทำให้คู่รักต้องเลิกลากันไป จะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม หรืออาจเคยพรากคู่รักให้แยกจากกัน หรือเคยยุยงให้สามีภรรยาแยกจากกัน ขัดขวางไม่ให้เขาได้ครองคู่กัน ผลกรรม ทำให้ไร้คู่ครอง หาคนจริงใจไม่ได้ คบกันไปก็มีอันต้องเลิกลากันไปในที่สุด วิธีแก้กรรม ร่วมทำบุญงานก่อพระเจดีย์ทราย ถวายเทียนคู่หรือเจกันคู่ ถวายให้ครบ9 วัด โดยทำต่อเนื่องกัน ทำบุญเดือนละ1 วัดหรือ2 วัดก็ได้ตามแต่สะดวก ให้ทำบุญในวันเกิดของตน เช่น เกิดวันเสาร์ ก็ไปทำบุญวันเสาร์ อธิษฐานจิต ขอให้ทำบุญเพื่อแก้วิบากกรรม ตั้งจิตภาวนา ขอพรเรื่องคู่ตามที่หวัง อาจจะถวายสิ่งของที่เป็นของคู่ เช่น เชิงเทียน เจกัน กรรม คู่ครองไม่ดี เกิดมาจากกรรม เคยเป็นชู้กับผู้อื่นในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ทำร้ายจิตใจคู่ของตนเองไว้ ทำร้ายร่างกาย โดยตนเองอยากทำ เพราะหึงหวงให้เขาเจ็บปวด ผิดศีลข้อ3 และยุยงผู้อื่นให้เลิกกัน ผลกรรม ทำให้ได้คู่ครองที่ไม่ดี ไม่ได้ดั่งใจ อาจถึงขั้นทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย วิธีแก้กรรม ตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าจะไม่แย่งคู่ครองของคนอื่น ไกล่เกลี่ยคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะหรือแยกทางกัน ให้กลับมารักกันเหมือนเดิม จะได้บุญกุศลทางด้านชีวิตคู่ หมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดของตนเองปีละครั้ง เพื่อเสริมดวงคู่ให้พบแสงสว่างและมีชีวิตคู่ที่ดี ถ้าจะให้ดีควรพาคู่ครองไปอธิษฐานร่วมกัน ถวายสังฆทานในวันเกิด เพื่อขอพรให้ชีวิตคู่มีความสุขสมหวัง และอุทิศบุญกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและคู่ชีวิตที่เคยล่วงเกินกันมาทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ให้ได้รับส่วนกุศลและขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน บริจาคทรัพย์สินเงินทองให้กับคู่บ่าวสาวในงานแต่งงาน เพื่อส่งเสริมให้ความรักของตนเองดียิ่งขึ้น จะได้บุญกุศลต่อไป กรรมเป็นเมียน้อย เกิดจากกรรมที่เคยผิดลูกผิดเมียเขาในชาติก่อน เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมา ว่ากี่ภพกี่ชาติ ก็จะขอให้ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ขืนใจเขาโดยเขาไม่ยินยอม ผลกรรม เป็นเมียน้อย ชาวบ้านต่างพากันติฉินนินทา ต้องอยู่อย่างรันทดและอับอาย วิธีแก้กรรม ถือศีลห้าให้ได้1 เดือน ต่อ1 ปี จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ถวายธงคู่ อธิษฐานจิตขอให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ทำบุญสังฆทานสดในวันเกิดของตนเอง เดือนละครั้ง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับบุญกุศลและอโหสิกรรม บวชชีพราหมณ์ปีละ1 ครั้ง ครั้งละ3 วัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินให้ได้รับบุญกุศล และเปิดทางให้ได้ใช้ชีวิตคู่ที่ดีขึ้น ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่ง เพื่อชีวิตของตนจะดีขึ้นและสมหวัง และสวดมนต์ขอพรพระทุกวันเกิด ด้านความรักให้สมหวังต่อไป กรรมเป็นอัมพฤกษ์ เกิดจากกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ ทำร้ายคนไว้ในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ผลกรรม ทำให้พิการทางด้านร่างกาย ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ มีชีวิตเหมือนสัตว์ที่ถูกทรมาน วิธีแก้กรรม ตักบาตรทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้กุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ถวายยาเข้าวัด หรือช่วยเหลือคนเจ็บป่วยหรือคนพิการ ปล่อยสัตว์ลงน้ำในวันเกิดของตนเอง กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ได้รับผลบุญและขออโหสิกรรม กรรมเป็นมะเร็ง เกิดจากกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์มาก่อน เบียดเบียนเงินคนมากมาย ผลกรรมจะทำให้เป็นโรคร้ายแรง รักษาไม่หาย ต้องทนทุกข์ทรมานร่างกายและจิตใจ วิธีแก้กรรม ต้องทำบุญครั้งใหญ่ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และบวชชีพราหมณ์ เป็นเวลา1 เดือน เพื่อส่งผลบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้อโหสิกรรมให้ สร้างพระถวายให้เจ้ากรรมนายเวร กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถืออย่างสม่ำเสมอ กรรมต้องทนทุกข์เรื่องญาติพี่น้อง เกิดจากกรรมที่เคยลำเอียง ไร้ซึ่งความยุติธรรมในด้านครอบครัว เคยเอารัดเอาเปรียบคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ หรือเคยทำให้ครอบครัวผู้อื่นแตกแยก ผลกรรมทำให้ชีวิตพบเจอกับอุปสรรคในด้านครอบครัว ครอบครัวแตกแยกอยู่กันอย่างไม่มีความสุข วิธีแก้กรรม นำพระคู่บ้านคู่เมืองเข้ามากราบไหว้สักการะที่บ้าน และสวดมนต์ขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข บวชชีพราหมณ์ถือศีลกินเจ เพราะกุศลของการบวชปฏิบัติธรรม จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม และตนเองจะได้พบสิ่งที่ดีมีกุศลมากขึ้น ยึดพรหมวิหารสี่จะทำให้ชีวิตมีความเมตตาและไม่ลำเอียง เอารัดเอาเปรียบคนใกล้ชิด ทำให้วิถีชีวิตมีคนนับหน้าถือตาและพ้นจากความทุกข์ในเรื่องของญาติพี่น้องได้ กรรมมีลูกไม่ดี เกิดจากการทำแท้งหรือเคยทำร้ายคนในครอบครัว ผลกรรม ทำให้มีลูกนิสัยเกเร ไม่เชื่อฟัง สร้างความเดือดร้อน ให้อยู่เสมอ วิธีแก้กรรม พาลูกไปหาพระที่วัด เพื่อให้พระท่านเทศน์สั่งสอน ให้ลูกไปร่วมบวชพระหรือบวชเณร จะทำให้กรรมน้อยลง ปฏิบัติธรรมพร้อมอุทิศบุญให้กับลูกของตนเอง กรรมที่เกิดจากการด่าทอผู้อื่น การด่าทอผู้อื่นนั้น หากว่าเป็นการด่าทอด้วยความรัก หรือเพื่อเตือนสติ ก็คงจะได้รับผลกรรมที่ไม่ร้ายแรงสักเท่าไหร่ แต่หากเป็นการด่าทอเพื่อความสะใจ หรือความโกรธ ก็จะยิ่งเป็นกรรมหนัก กรรมที่เกิดจากการด่าทอ หรือทำให้ผู้อื่นเจ็บช้ำ จะได้รับผลกรรมตามความรุนแรงของกรรม เรียงตามลำดับ น้อยไปหามากดังนี้ ผู้ที่ด่าว่าตนเอง ผู้ที่ด่าว่าคนทั่วไป ผู้ที่ด่าว่าคนที่ปฏิบัติธรรมหรือผู้อยู่ในศีลธรรม ผู้ที่ด่าว่าพ่อแม่ ผู้ที่ด่าว่าผู้ที่ไม่มีความผิด ผู้ที่ด่าว่าพระอริยสงฆ์ ผู้ที่ด่าว่าพระพุทธเจ้า ผลกรรม โดนนินทาว่าร้าย ถูกรังเกียจ ไม่มีใครเคารพนับถือ มีคนจ้องจะทำร้าย วิธีแก้กรรม ปรับปรุงตนเองและตั้งจิตว่าจะไม่ด่าว่าคนอื่น หากล่วงเกินผู้อื่นให้เสียหาย ควรกล่าวคำขอโทษและขออโหสิกรรมให้ ค่ะ กรรมและหนทางแก้กรรมใน EP ที่ 1 ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากทุกท่านกดแชร์ให้คนที่ท่านรัก และกดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ